โอเคครับ สวัสดีเราอยู่ช่อง Aceto Channel นะครับ วันนี้พบกับเกมอันนี้อีกแล้วนะครับ ก็คือเกม โคโนโนะเคนจินะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมา ลงคลิปอาลองให้นะครับ ไม่ได้ลงมาตอนที่เล่น chapter นี้เสร็จนะครับ ลืมนะครับ ก็เดี๋ยวอาลองกับฟรีนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ทันทีนะครับ ก่อนที่จะเล่นไปเล่น chapter ต่อไปนะครับ ผมไป let's go อีกโย มาเลยเพื่อนคุณสปริงเกอร์คุณต้องการช่วยเรา ขอร้องทุกสิ่งที่ต้องการ ฉันไม่อยากให้คุณทำอะไรบ้าบ้าทั้งนั้นแหละ จากที่ฉันเห็นคุณกำลังมองหาใครสักคนที่มาปกป้องล่าที่เสียใจของคุณเพียงเพราะคุณทนไม่ได้และยอมรับความสูญเสียสินะ โปรดฟังฉันทั้งแก๊งของเราและสนามหญ้าริมแม่น้ำที่เป็นเดิมพันที่นี่ พวกเราแพ้ พวกเราไม่สามารถแพ้คนพวกนี้ได้ พวกเราเต็มไปด้วยเรื่องไร้สาระ สนามหญ้าของคุณเหรอ ข่าวให้ฉันสิ ฉันคุ้นเคยกับคนพวกนี้ก็แค่แก๊งเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่เอาแต่ทำอะไรของตัวเองในกระเป๋าเล็กๆทั้งทั่วเมืองสินะ พวกเขากลัวกิลและตำรวจเกินกว่าที่จะพยายามส่งเสียงดังจริงๆ ไม่ต้องพูดถึงการดึงดูดความสนใจของพวกอันธพาลจริงๆ เพื่อนของคุณกำลังฆ่าฉันที่นี่ ฉันจำได้ว่าตอนที่หนึ่งในพวกเราทะเลาะกับพวกเขา และคุณก็เตะตูดเขาเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ฉันเฝ้าดูคุณตั้งแต่นั้นมา ถ้าเรามีคุณเราจะแข็งแกร่งขึ้น10เท่า หรืออาจจะถึง100ด้วยซ้ำแข็งแกร่งขึ้นเท่าตัว ไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร ไปรบกวนคนอื่นอย่างแท้จริง คุณจะทิ้งพวกเขาไว้ให้แห้งจริงๆหรอ เราอยู่ใน อีลิสที่นี่ พวกลูกเรือจากไทยเรลจู่ๆก็มีคนนอกมาช่วยมันบ้าจริงๆ คนนอกเราพูดถึงผู้ชายแบบไหนกันนะ มันคือไอ้หนุ่มผมแดงที่แข็งแกร่งอย่าบ้าคลั่งเตะ ลากมาเกินที่ฉันจะนับไม่ได้แล้ว เราเย็บแท้จนกระทั่งเขาปรากฏตัวแต่ตอนนี้ให้ตายเถอะ ช่วยคิดดูหน่อยได้ไหมคุณจะเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยเราได้นะพี่ชาย เริ่มต้นด้วยสิ่งนั้นอย่าเรียกฉันว่าพี่ชายของคุณเลย แต่ฉันเดาว่าอย่างน้อยฉันสามารถตรวจดูตัวเองได้ยังไงก็มีเวลาจะฆ่าที่จะฆ่าอยู่ดี จริงเหรอ ใช่แล้วขอบคุณเพื่อนสงครามครั้งนี้ดีดีพอกับชัยชนะเลย ฉันแค่บอกว่าจะดูนะเจ้าหนูไม่ได้ทำอะไรเลยสัญญาไว้ที่นี่ นั่นคือเขา เขาคือคนนั้นเขาเป็นแล้วแต่ตูดด้วย ประมาทมันแน่นอนสุดๆเลย คุณใช้เวลามากในการมาหาที่นี่นะรู้ไหม ลองน้องชายคุณสุดยอดมาก คุณอยู่ยงคงกระพันเลย ไม่นะเด็กพวกนี้อ่อนแอเป็นบ้าเลยแต่ก็ไม่เป็นไรพวกเขาเป็นเพียงอาหารเรียกน้ำย่อย ดูเหมือนว่าอาหารจานหลักที่นี่ในที่สุดก็เดินมาเข้ามาแล้วสินะ เอ้ยมีความรู้สึกเป็นคนเพราะร้องไห้หนักมาก ฉันรู้ว่าคุณออกไปข้างนอกและเที่ยวเล่นกันในตอนกลางคืนแต่ฉันไม่คิดเลยว่าด้วยซ้ำว่าคุณจะวิ่งหนีกันกับเด็กเหลือขอแบบนี้ เดี๋ยวนะพวกเขาคือพวกที่ต้องการจะทะเลาะกับฉันตอนที่ฉันพักผ่อนสบายในเขตไทเลนเฉยๆ ฉันแค่สั่งสอนพวกเขาว่าอย่ามายุ่งกับฉันแต่พวกเขาก็เต็มใจขอร้องให้ฉันเป็นเจ้านายของพวกเขาอะนะ ฉันเป็นใครถึงบอกไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาถามว่าดีอย่างดี คิดว่าฉันอาจจะจับตาดูพวกเขาและให้ความช่วยเหลือที่นี่และกัน และไม่ต้องกังวลฉันไม่โง่พอที่จะเอาคนนอกอย่ายุ่งวุ่นวายเรื่องนี้หรอก เดี๋ยวก่อนสปริงเกอร์ของฉันเพื่อนของฉันคุณรู้จักเขาเหรอ อะไรก็ได้ผู้ชายคุณมาที่นี่เพื่อช่วยคนพวกนี้ออกมาใช่ไหมล่ะ นั้นก็โยนลงไปได้เลยการได้มอบกฎของคุณจะได้เป็น เชอรี่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับคืนนี้ เรามีธุรกิจที่ยังสร้างไม่เสร็จจากด้านหลังในแลมพอยและสำระหนี้เราไม่เคยได้รับชัยชนะที่ชัดเจนจากการสู้เหล่านั้น เอาละพี่ชายแสดงไอ้โง่แดงคนนี้ว่าอะไรคุณได้รับสิ่งนี้ อะไรเอาล่ะพี่ชายคุณบอกว่าคุณจะช่วยเราด้วยนี่ ฉันบอกว่าจะลองดูคุณคือคนที่กระโดดเพื่อขอข้อสรุปสินะ ผู้ชายคุณไก่อ่อนไป ไม่ได้รับเงินเพียงพอสำหรับสิ่งนี้จริงๆแล้วฉันไม่ได้รับเงินด้วยเลยความเจ็บปวดนี้ไม่ได้คุ้มเลย หายใจเถอะคุณอายุ20แล้วไม่ใช่เหรอถึงเวลาที่คุณต้องหยุดเล่นตลกเหมือนคุณเป็นเด็กมันน่าอายแล้ว โอ้ไม่นะ เอ้ยคุณเก่งที่สุดแล้วคุณพี่ชาย นั่นหมายความว่ารีเวอร์ไซด์เป็นสนามหญ้าของเราแล้ว เอาล่ะถึงเวลาเปิดม่านแล้ว อะไรอะ ทำไมพวกคุณถึงบล็อกล่ะ คุณอยู่ทีมเดียวกันกับเรานี่ ฉันไม่ได้คนงี่เง่าคุณก็รู้ฉันเห็นสิ่งที่มานานแล้วคุณแค่อยากให้ฉันทำความสะอาดบ้านตั้งแต่เริ่มต้นสินะ ทั้งหมดนี้เพื่อคุณจะได้รับขยายอาณาเขตของคุณและล้อมรั้วพวกพังจากเขตนี้ก่อนที่จะส่งต่อให้แก๊งที่ใหญ่กว่าสินะ แต่แค่งานอื่นสำหรับคุณใช่ไหมแต่คุณควรรู้ว่าการติดต่อกับฉันนั้นเหนือกว่าเกณฑ์ค่าจ้างของคุณมา คุณรู้แผนทั้งหมดของเราเหรอ เอานะอย่าเพิ่งกลัวไปตอนนี้เขาเป็น คนเดียวเท่านั้นที่เหลืออยู่ เอื้อสปริงเกอร์ คิดว่าคุณกลับบ้านไปแล้วซะอีกนะเนี่ย ฉันเป็นผู้ใหญ่แถวนี้และนั่นหมายความว่าจะต้องจับตาดูทุกคนและ ให้แน่ใจว่าเด็กๆจะไม่ทำอะไรโง่ๆนะ อย่าทำท่าประหลาดใจขนาดนั้นคุณก็รู้ว่าฉันเป็นอะไรถึงหรือ ใช่คุณคิดอย่างไรกับเกมกวนใจของฉันสินะ เฮ้ยขี้งอนเช่นเคย ถึงอย่างไรเด็กๆของคุณเจอเรื่องแย่ๆแน่ๆถ้าทำสิ่งนี้ต่อไปการเข้าร่วมแก๊งเล็กๆหรืออะไรก็ตามเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การที่มีส่วนร่วมกับพวกอันธพาลตัวจริงนั้นล้ำเส้นฉันไม่สามารถเผยเฉยได้ต่อไป คุณไม่มีทางออกจากที่เรื่องนี้ได้คุณต้องทำตัวเอง ผ่านตั้งแต่วินาทีที่คุณมองดูพวกเราด้วยซ้ำ ฉันไม่ต้องการบรรยากาศจากแกไอ้สารเลว คุณสองคนอาจจะแข็งแกร่งแต่เราชนะเป็นจำนวนมาก มันจะให้พวกเขาเห็นว่าใครเป็นเจ้านาย ในหูข้างหนึ่งแล้วมีเล็กอีกข้างหนึ่งคงสนุกเหมือนกันนะฮะ ถึงเวลาสอนบทเรียนแล้ว เอื้อ พวกเราแพ้แล้ว ฉันแน่ใจว่าจะไม่เข้าเกี่ยวข้องกับพวกอันธพาลตัวเล็กๆเหล่านี้อีกต่อไปแล้วสินะ อาจจะช่วยฉันทำความสะอาดเรื่องยุ่งๆนี้ได้ไหมคุณพายลมเอ้ย จะเรียกเก็บเงินคุณก็เพิ่มเพื่อสิ่งนั้นแหละ ฉันจะไม่โกหกฉันสงสัยเมื่อได้ยินว่าคุณกำลังเข้าไปพัวพันกับถนนแถวนั้น แถวนี้สินะ การว่าคุณกำลังพยายามสร้างคนทดแทนลูกเรือที่คุณเสียไปในแหลงพรสินะ ไม่นะฉันไม่ทำแบบนั้นหรอกไม่มีทางที่ฉันจะแทนที่พวกเขาได้ แต่แบบนี้ใช่แล้วพวกฟันพวกนั้นค่อนข้างน่ารังเกียจแต่ไม่ได้เน่าเสียไปถึงแก่นแกง อย่างกลางเลยอย่างไงก็ไม่ใช่ เพราะเขาแค่ไม่รู้ว่าชีวิตอยู่ด้วยมีพิธีอื่นใดๆและฉันไม่เชื่อว่าการไม่รู้อะไรดีไปกว่านั้นเป็นการทำความร้ายแรงมากพอที่จะสาปแช่งพวกเขาตลอดไป คุณคงต้องตัดสินใจเข้าไปร่วมส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาต่างๆใช่ไหมล่ะ ทั้งหมดสำหรับวงอิลิสพังบางกลุ่มคงคนแทบไม่รู้จักเขาละมันอาจจะแย่กว่าไปกว่านี้ก็ได้นะ คุณกำลังคิดหนักเกินไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันไม่พยายามเล่นดีๆแบบนั้นละนะ แน่นอน เราจะยึดถึงสิ่งที่มันช่วยให้คุณนอนหลับตอนกลางคืนได้ค่ะหนู ชิ
つくづくおせっかいな
โอเคครับจบไปแล้วครับ
野郎だ。嫌な気はしねえけどな。
ต่อไปเราก็จะเข้าสู่ต่อไปเดี๋ยวจะไปเล่นของน้องฟี่นะครับ น้องฟี่ก็จะลงต่อจากอารองในวันต่อมานะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ของอารองนะครับ นี่เองนะครับ ไว้เจอกันนะครับกับ ของน้องฟี่นะครับ น้องเฟนน้องฟี่นะครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย